โอเค ตั้งกล้องดีๆก่อนพี่น้องสิกินข้าวละ เอา สบายดีสบาย <coughs> เน่าใช่หรือเปล่า
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มากินข้าวนำกัน คั่วหมูเลยพ่อแม่พี่น้องคั่วคอแข้งหมู
ยังมีอยู่อ่ะ
อืม คือยังเหลือถุงเดียวนี่แหละ
ว่า
อืม
กล่องเปลี่ยนไปก่อนเนาะ
มามามากินนำกันพ่อแม่พี่น้องอยากเข้าแล้ว กินข้าวแลงเลย
แกงถ้วยเดียวบ่มีผักประตู ผักเบิดละ
บ่มี
บ่ได้ซื้อมาเนาะ สบายดีสบายดีพี่น้อง มาเดินมาเดินมากินข้าวนำกัน อบหมู อบหมูใส่อีสั่ง ใส่หม้อ
ใส่หม้อ
<laughs> อบหมูใส่หม้อพี่น้อง
แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องอบใส่หยังใส่หม้อ
เพิ่นห่มหมู หมูสามสันห่มห่มออกมาเพิ่นอยากแนวนี้ เก็บไปเก็บมากินหมูก็ไปเก็บมากินไก่อยู่จังเนาะ เอ้าอันต้มไก่ได้บ่ได้กินเฮาได้จะกินอยู่
ชิ้นหมูกินเฮาเอาไว้โดนเนี่ยขิวได้กินปิ้ง ปิ้งกินเบิดตัวเดียวโอเคอยู่กินจุ่มเม่นน่ะบ่แซ่บบ่แซ่บนะ
แซ่บ มันใส่ตู้เย็นใช่ไหม สิรู้ไปซื้ออยู่ตลาดแต่ละ เฮ็ดตอนเยอะโพด
อืม
เนาะ
เอาบ่บ่
ตอนใหญ่โพด เฮาก็กัด แขวทั้งบ่ดี แขวบ่ดีพี่น้องเอ้ย เฒ่ามาเนี่ยก็แขวเฒ่าหน้าเฒ่าหลัง
อ่ะ แล้วก็กลับไปบ้านเกิดเมืองนอน
ยำได้อยู่แต่ว่าบ่ยำแห้งบ่ได้
บ่ว่ากันเนาะพ่อแม่เนาะ ทุกคนเป็นคือกันหมดละ
เบิ่งเด้อเพิ่นเอาเฮ็ดตอนน้อยว่าพุ่นน่ะพี่น้อง
<laughs>
ซ้ำกันกับกินบ่เทื่อในตอนหนึ่งนะ กินตอนเดียวนี่ก็อิ่มแล้วเด้ เป็นแบบนั้น กระดูกมันบ่ได้เอาเฮ็ดใบเฮ็ดเฟือบ่ซะ
บ่ซึ่ง
เฮ็ดเพื่อกินก็แซ่บอ่ะ ลืมติดตามพี่น้องกินข้าว กินแซ่บๆนำกันมาเด้อมาเด้อมานั่งกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม กินน้ำเย็นแต่มันอร่อย
อ๋อ
แต่มันมันมีแห้งเลยพ่อแม่พี่น้อง
อืม นี่บ่มักนำ
ถ้าเห็นว่าอยู่บ้านเราเวลาเฮ็ดเวียกกินน้ำเย็นๆมีแห้ง <coughs> มันก็ได้พลังขึ้นมาอีกแล้ว
แม่นอยู่ แม่นอยู่อยู่บ้านอยู่นี่บ่แม่นติล่ะ คลำ กินน้ำเย็นนะ บ่กินน้ำเย็นกินแต่น้ำอุ่น เพื่อว่าต่ออายุ คือบ่แม่เฒ่าร้อยสะร้อยสิบหกแล้วบ่กินน้ำเย็น อายุยืนแล้วว่ะ ซี้นเราก็บ่กินกินแต่ปลากับผัก ก็อยากยืนคือเพิ่นนั่นแหละ ร้อยสิบหกยังจื่อคู่อันอยู่
คลำได้ก็ดี
จื่อเบิดลูกหลานไผเป็นไผจักเบิดตาหูตาแจ้ง ไม่กี่หูดก็ใช่ประตู ไม่กี่หูดก็บ่มีหรอก <coughs> เพราะว่ามันเบิดมันโดนเบิดน่ะ
ไป นี่ ลูกสาวมายามกัน ลูกสาวก็ปิดเอา
ไปใส่ต้มไก่นะ
<laughs> อืม
ต้นบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยกัดได้บ่นะ
คือเฮ็ดต้นน้อยมันบ่แม่นอบนะ
คือบ่อบกระดูกมันจ้ะ
หึ
คือบ่อบเบิดขาคอมัน
มันคือเรื่องข้างล่างพวก
เฮ้ยหมอว่าไงนี่กระเดืองมันเป็นไร
หมออบดีหมอ
หมอหุ่มหมอหมอเขาอบไก่งวง
อืม
มันเท่านั้นอบไก่งวง
น้ำมันก็ น้อยออกไปนอกอีก
ไม่ได้บนไก่งวงนะ
อืม
แล้วอบจะนี่
ของหมอตู้เดวิดเพิ่นเอาให้คนอเมริกาทุกเดือนใกล้กันพ่อแม่พี่น้อง
ประตูว่า
อืม
ประตูบอกประตูแล้วก็ยา
อืมแกงพวกมันเลยเนาะ
แข็งคือกันนะนะ มันเข้าบ่ได้เนี่ย
บ่หลายดอกพอแล้วโอ้หลายโพดเลย เนาะ น้ำตาลจะขึ้นหลายโพด
นางหน้าบ่อยากกินข้าวเหนียว
<laughs> เมื่อกินได้กินมาแต่พ่อแต่แม่
กินข้าวเหนียวหลายมัน มีน้ำตาลได้นะ แล้วผมมีห้าโมงเลยไปโรงหมอ บ่ฮู้ว่าอันนั้น บ้านหน่อยบ้านใดดอก บ่เคยได้ไปใกล้โรงหมอ
ทุกคนเป็นคือกันเบิดเฒ่าแก่มา หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ต้องสู้ไปด้วยกัน
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โคแข้งมือ
กินมื้อนี้นะมื้ออื่นจะกินหยังอีก
กินได้เลยเหรอ
โอ้ย เมื่อยน้ำกินจังซี่ล่ะ ว่าเบื่อบ่อาหารก็กินยามใดก็แซ่บอยู่หั่น มันกินแต่อันเก่าคือว่า
อืมอาหารมัน มันคืออาหารธรรมชาติอาหารธรรมชาติเราเปลี่ยนเรื่อย
โอ้ยไปหาหลอดตายจังสิได้กินอันธรรมชาติก็ได้
ๆมื้อนี้ไปยัง ไปคุดเครียดเพราะว่า
มองดอก บ่คือเกลียด
มาต้มแจ่ว
มันบ่ได้แซ่บหรอกหักเว้า
แซ่บอ่ะ
อืมก็ตัวใหญ่ก็มักอยู่ข้อยบ่บ่มักเอา
ว่ามีเครียดมี
อยู่บ้านนั่น
กระปูหอยบ่กินซ้ำเนี่ย
ไปไต่ ไต่เขียดก็หาอะไรเอาตัวใหญ่ตัวน้อยก็บ่เอา เอาตัวใหญ่โลดข้อยน่ะ ได้กบได้เขียดคือกัน
กินอาหารธรรมชาติมันแซ่บ
ไต่เขียดอยู่ห้วยดู แถวหนองแซงแถวนี่ไต่ตะเขียนหมูไต่ขี้หมู
นี่หนังมันเหรอ กินหนัง คนจ่อยๆอยากกินหนังนะพ่อแม่พี่น้อง ไป
ตุ้ยอยู่พี่น้องอยากเฮ็ดจังได๋อะ
ไป
ใช้เบียร์นี่มันจะขม
บ่ได้ มันแต่มันขมน้ำปลาแดกตัวตัวเขาซื้อมาบ่
จะใส่ปลาแดกใส่มันเนี่ย
ใส่ปลาแดกนำ
โอ้ อบไปใส่ปลาแดกอย่างก็ไปใส่ตะเกียบ น้ำปลา มันไปตัดกับเบียร์
น้ำปลา แล้วก็น้ำ ซอสหอย
ไปไปเขากับเบียร์ไปเขากัน
แซ่บได้พ่อแม่พี่น้องอบ อบอบซิเบียร์
เบียร์กับบัตรไวเซอร์มันยังเสีย
อืม ลองมึงเด้อพ่อแม่พี่น้อง อบหยังก็ตามอบเห็นอบ นกอบงู ต้องมีเบียร์ใส่จักหน่อย
อบไก่
อืมอบไก่แซ่บกว่า
อบเป็ด
โอ้เจียมมันอะไรใส่มือก่อน
อบหมู
อืม
พอละ
อืม อืม
อืมต้องไปไหน กินข้าวกินสมมึงหนึ่งเนี่ยมันมากินข้าว กินสมมักม่วงนะ ติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อ กินสมแล้วมากินข้าว
แซ่บๆอีกเลยกินส้มมื้อนี้กันเนาะ
ม่วงน้อย อ่ะ
อืม ม่วงน้อยก้อยใส่กระป๋อม
บอกภรรยาก่อยกระปอมอยู่ น้ำนี่ก็อัดดีดี บริษัทเขาก็ได้ เนาะ แพงในพี่น้อง น้ำก็ หกเจ็ดดอลนะ นี่นะ หกดอลเจ็ดดอลนะเนี่ยแพ็คหนึ่ง
แล้วก่อนเท่าไหร่เห็น
สามดอลสองดอล
แล้วก่อนสามดอลปลายเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ได้หกเจ็ดดอลนะ วันนี้ขึ้นราคามันแพงกว่าเก่าอีกแพง แพงกว่าหมู่อีก นะมันนี่ค่ะนะ โอเค อยู่ดีมีแห้งพี่น้องกินได้เอาละเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อที่บอกผิดพลาดประการใดก็เรื่องกินเรื่องอยากกินบ่สุภาพก็ดีได้ใช้มือ จับ <coughs> บ่คืออันนั้นใส่บ่วงใส่ส้อมก็บ่ถนัดต้องใช้ ส้อมใหญ่นี่ล่ะ <laughs> อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนทุกคนนอนหลับฝันดี บายพี่น้อง